สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำเป็นบ้านสวนนะคะ บ้านใหม่มือหนึ่งเลยค่ะ พร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ 990,000 บาททุกท่านเงินสดโอนให้ฟรีนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พื้นที่ขนาด 200 ตารางวาค่ะ บรรยากาศชิลๆนะคะ สงบร่มรื่นไม่วุ่นวายแต่มีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีโฉนดค่ะ พร้อมโอนและสามารถเข้าธนาคารได้ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำนะคะ พื้นกระเบื้องยางลายไม้สวยๆเลยค่ะ ถมดินล้อมรั้วทำประตูเรียบร้อยนะคะ พื้นที่กว้างสงบร่มรื่นปลูกต้นไม้ได้นะคะ ตกแต่งสวนได้ บ้านใหม่มือหนึ่งพร้อมอยู่ค่ะ อยู่ที่อบต.หนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ในหมู่บ้านโนนกอกค่ะทุกท่าน ซอยหน้าอบต.นะคะ เข้าซอยไปประมาณ 100 เมตรนะคะ 990,000 บาทค่ะ ห่างจากบิ๊กซีสันตพล 6 กิโลเมตร ห่างจาก UD อุดรธานี 7 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากบ้านสามพร้าว 4 กิโลเมตรนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ให้ใต้คลิป เจ้าของขายเองเลยค่ะทุกท่าน สามารถคุยได้โดยตรงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ